สงสัยเราต้อง เฮ้ย ไอ้เหี้ยถ่ายคลิปถ่ายคลิป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่เกม Content Warning นะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมผีนะทุกคนที่ผมไม่ค่อยถูกชะตาเท่าไหร่นะ ก็คือเกมนี้นะครับเราจะรับบทเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ อ่าไปถ่ายคลิปนะครับ เกี่ยวกับ อ่าที่ที่มันน่ากลัวนะ หรือว่าไปถ่ายผีนั่นเองนะทุกคน แล้วก็อัปโหลด ลงในเว็บไซต์นะ แล้วก็ให้เป็นไวรัลให้ได้นั่นเองนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นสองคนนะ มีผมกับคุณล็อกนะครับ นี่คุณล็อกอยู่นี่นะครับผม
สวัสดีจ้า แล้ว
สวัสดีครับ
ไป
โอเค อันนี้ก็จะเป็นผู้ร่วมชะตากรรมของเราอีกหนึ่งคนนะครับผม คือคุณล็อกนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีแต่งตัวด้วยนะ อ่า คุณล็อกแต่เราจะมาแต่งตัวก่อนนะครับ โอ้ มีเปลี่ยนหน้าตา อ๋อ เปลี่ยนสีตรงนี้ ลบได้ไหม อ๋อ ลบได้ เราเปลี่ยนได้เลยเนี่ย นี่ไง นี่ หน้าตาแบบสุดมึน อย่างนี้ได้เลย เนี่ย แล้วก็พิมพ์เอาอะ คุณล็อกเนี่ย นี่ตัวหนังสือ เชโด ยังเอา โอเคเสร็จแล้ว นี่คุณล็อกดูหน้าผมซะก่อน เอาไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า อ๋อนี่เป็นไง เท่ไหม
ไปน่ารักอยู่เฮือนอยู่
ไปน่ารักอยู่มึนอยู่
สมกับ FRANKER
สมกับ FRANKER
โอเค อ๋อแน่ เปลี่ยนหน้าเรียบร้อย หน้าแบบไม่หวั่นแล้ว <laughs> โอเคทุกคน เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะ กดชิปวิ่งได้นะคุณล็อก แมน เอาละ ตอนนี้คือแผนของเรานั่นเอง ไปที่โลกโบราณแล้วก็ถ่ายบางอย่างที่น่ากลัว แล้วก็อัปโหลดเข้า SpookTube แล้วก็เป็นไวรัลซะ แล้วจะได้เงินนั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก ที่อัปโหลดนะ นี่นะครับ อืม
ออนไลน์ไหม
ตอนนี้ยังออฟไลน์อยู่นะ กดอะไรไม่ได้
กดอะไรไม่ได้
มันน่าจะออนไลน์ตอน
มันน่าจะออนไลน์ตอนเราออกไปเล่นเกม
โอเค งั้นก็ไปเลยแล้วกัน นี่เลย start game อืม คุณ มั่นใจใช่ไหมที่จะ start game มั่นใจแน่นอน วันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มีกล้องด้วย อันนี้มันกล้องวงจรปิดเลยเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนกล้องวงจรปิดเลย อ๋อ มันให้เราเลือกไปได้สามอย่างนะคุณล็อก นะ
จ้ะ
อันนี้ไฟฉาย อ่า คลิกได้ แล้วก็เปลี่ยนของตามตัวเลข มีของแค่นี้เหรอ มีอะไรอีกไหมอ่ะ
อืม
นะ อันนี้คืออะไร
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
คืออะไรวะ กดอะไรไม่ได้เลย
อ๋อกล้องถ่ายรูป
หึ
กล้องถ่ายรูป
ต้องถ่ายรูป
มันต้องเอาคลิปที่เรามาอัด
มันต้องเอาคลิปที่เรามาอัพโหลดตรงนี้หรือเปล่าคลิปที่เราอัดอะ
อัดอะ
อ๋อ
ในเกมอะ
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ มี record
ต้องเดินสำรวจกัน
ต้องเดินสำรวจกัน
โอ้มีแบบโซม นี่ก็ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเค ไป แต่ แล้วผมจะรับมือเป็นผู้ถ่ายเองของคุณล็อกมีแค่ไฟฉายใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
โอเค นี่คืออะไรวะ อ๋อ มันซื้อของได้ นี่คุณลองมาดูเนี่ย ตรงนี้มันซื้อของได้ด้วยนะเนี่ย มีเอาแฟร์ไป น่าจะเป็นเทียนปะ แล้วก็มีไฟฉายสมัยใหม่
ไหน
ไฟฉายรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ขอดูหน่อยขอดู
มีไฟฉายแบบเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ยเพียบเลย แล้วก็มีอะไร hugger คืออะไรวะ มีกอดเพื่อนได้ด้วยเหรอ แต่ต้องซื้อ skill gadget ต่างๆ มีโหมีพวกมุงพวกไม้พวกค้อน โอ้มีของเยอะพอสมควรเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคุณลองเนี่ย ลองดู โอเค ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยด้วยกัน ไปครับผม เข้าแคปซูลแห่งกาลเวลาเลย เข้ามา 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 วิ่งได้กดชิปวิ่ง โอเค ปิดประตูเลย แวบ นี่หมุนเรียบร้อย โอเค เราพร้อมไปละ กด Let's go เสียงโคตรดัง เอาละ ได้เวลาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว โอ้โห เชี่ย มืดจังอะ
มืดจังอะโคตร
มืดเลย
เลย
โอ้โห
Open the door
เดี๋ยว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 
ปิดดอ
เตรียมตัวอัดคลิปก่อน <laughs> เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
ประตูก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาปิดประตูก่อนไม่ใช่เหรอ
อัดคลิปอ่ะ
อัดคลิปอ่ะ
ไปเลย ไปเลย
ไปดิ
ไปนำหน้าเลย อัดคลิปพี่ อัดคลิปไง
เฮ้ย
ไปก่อน
ทำไมรู้สึกเป็นเหยื่อยังไงไม่รู้
ทำไมรู้สึกเป็นเหยื่อยังไงไม่รู้
ไปเลย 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 โอ้โหอัดคลิปเลย เปิดไฟฉายดิ หูยังร้อน ยังร้อน ไปไหนกันดี ไปข้างหน้าแล้วกัน ใจเย็น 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 หูกลัว หลอนเสียงรองเท้าตัวเองนี่แหละ โอ้ยที่นี่เหมือนเป็นแบบโรงพยาบาลร้างนะทุกคน
ขอเบาเสียงหน่อยแล้วกันนะ
ขอเบาเสียงหน่อยแล้วกันนะ
อืม ระดับนี้ไม่ต้องเบาละ เจออะไรก็กรี๊ดแค่นั้นเอง อยู่ไหนวะ อู้
อย่าอย่าทำแบบนี้ตกใจ
อย่าทำแบบนี้ดิตกใจ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ย อะไรหึงหึงอุ้ย ตกใจหน้า <laughs> ตกใจหน้าเลยถ่ายหน้า
เอา
เอา
เลย
ต้องเราต้องตั้งฉายาแล้วล่ะ
ต้องเราต้องตั้งฉายาแล้วล่ะ
พี่โจ๊กเดอะแก๊ส
พี่โจ๊กเดอะแก๊ส
คืออะไรพี่โจ๊กเดอะแก๊ส
เขามีพี่แจ็คเดอะโกเราก็ต้องพี่โจ๊ก
เขามีแจ็คเดอะโกเราก็ต้องพี่โจ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะ
เสียงอะไรมันปุ๊บปุ๊บ ได้ยินอยู่เมื่อกี้อะไรมันปุ๊บก็ไม่รู้อ่ะ วิ่งเลย คุณล็อกคนนี้เร็ว ผีหลอกนะ โอ้ยมีบันไดลงไปด้วยอ่ะ สงสัยเราต้อง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิปว่ะโอ้กูตกเอือโอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยตกใจก่อน
โอ๊ยตาย โอ๊ย
มัน โอ้โห
ตกตก
เดี๋ยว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 
ว้ายมันขึ้นมามันขึ้นมา
ฮะขึ้นไปเหรอ
มันมันมันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยว อยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ ชื่อ หลอนหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยมีมดด้วยอ่ะไอ้เหี้ย อ้า
ทำไมอัดคลิปไม่ได้อะ เดี๋ยว
โอ๊ย
reset ฟิล์มเดี๋ยวนะ
ล่วงล่วงเออ
reset ฟิล์มแล้วถ่ายใหม่ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ถ่ายหน้าตัวเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ record ก็กด record แล้ว
ฉันขิดแล้วนะ
เดี๋ยวนะชิบหายแล้ว กลับก่อนไหม โอ้ได้ยินเสียงว้าว อย่าทำกันอย่างนี้ พอดี มันมันถ่ายไม่ได้วะมันถ่ายไม่ติดอะ มันถึงถ่ายไม่ติดมันถึงถ่ายไม่ติดนี่จำเลย
วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลย
กลับมา
เก็บไฟฉายเก็บไฟฉายเก็บไฟฉายอ๋อ
ติดติดใจติดใจ
โอ้ยโอ้ยติดเทียนเลยวะ
คนมีเยื่อใย
นี่ไหนวะ ไหนวะ โอ้โหโอ้โหได้ยินเสียงได้ยินเสียง
มันมาแล้วมันมา
เดี๋ยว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 โอ้ยเดินไม่ได้ทำไมเดินไม่ได้
เป็นตะคริว
ไปละไปละวิ่งละวิ่งละวิ่งก่อนกลับก่อน
ฉันจะไปนอนรออยู่ที่บ้าน
กลับก่อน เฮ้ย เฉย ทำไมมันถ่ายไม่ได้วะทุกคน เฮ้ย ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไปไปปิดประตูปิดประตู
ไปแล้วไปแล้วปิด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 นี่แน่ไม่อยู่แล้ว ไปเร็วๆ
วะวะ
ได้บ้างไหมเนี่ย ตายตายเลย เฮ้ย ทุกคน ผมคิดว่าเราไปเมื่อกี้เราไม่ได้อะไรเลยวะ ชัวร์เลย ทำไมมันถ่ายคลิปไม่ได้วะ ก็กดแล้วนะ หรือผมทำอะไรผิดวะ เนี่ย เนี่ยถ่ายไม่ได้เลย หรือมันบั๊กหรือยังไงวะ งงอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันบั๊กหรือเปล่า
ให้ทิ้งกล้องในนี้เหรอ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แบตก็มีนะ ให้ทิ้งเปล่าวะ
ฉันมาแล้วฉันฟื้นจากโรงพยาบาล
มาเหรอคุณล็อก
ตายตก โชคชะตานั้น
อืมทิ้ง
โชคชะตามันถูกฝากไว้
ถูกฝากไว้ที่เธอเอาเอา
อุ้ย
ที่เธอ
เอาเอา
อู้
เอาเอาเอา
มีมีมี
อู้อู้มันทับ
รีบรีบรีบ
มี
อุ้ยกำลังแตกไฟ อ้าว
ได้ปะ เฮ้ยมีแผ่นซีดีนี่นี่นี่มีแผ่นซีดี
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เห็นซีดี
มีแผ่นซีดี
มีแผ่นซีดี
โอเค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  อัปโหลดอัปโหลด
ไปดูเขาไปดูหน่อยเขาไปดูหน่อยเขาไปดูหน่อย
มันไม่น่าจะได้อะไรอ่ะเพราะว่ามัน
มันต้องเอาคลิปที่
โอ้ที่เรา
อ๋อนี่ไง
เรามาอัพโหลดตรงนี้หรือเปล่าคลิปที่เรา
มันไปถ่ายตรงนี้หมด
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เด็กขอ
มันจะไม่ได้ตรงนี้หมด
ลม
ไหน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 
นี่คือถ่ายอยู่ใช่ไหม
มันจะไม่ได้เดี๋ยวดูดิ
ไปดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
หันหน้าเลย คลิปพี่อัดคลิปไงต้องไปก่อน
เฮ้ย ทำไมรู้สึกเป็นเหยื่อยังไงไม่รู้
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห
ยอดวิวยอดวิวพุ่ง ห้าสิบวิวแล้ว
อัดคลิปเลย
ไม่เจอผีเลย
เดี๋ยวไปถ่ายดิ
คอนเทนต์มาก
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
เนี่ยคอนเทนต์
เนี่ย
ยังหลอน
มันกำลังจะเริ่มภายในสาม
คอนเทนต์มันกำลังจะเริ่มภายในสาม
ไปไหนกันดี
หนึ่ง
ไปข้างหน้าแล้วกัน
สองหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คิดว่าน่าจะ
โอ้โหกลัว
คิดว่าน่าจะติด
หลอนเสียงรองเท้าตัวเองเนี่ย
ลองเข้าไปข้างใน
ตอนเข้าไปข้างใน
โอ้ยที่นี่เหมือนเป็นแบบโรงพยาบาลร้างนะทุกคน
อืม ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ขอเบาเสียงหน่อย
ตอนนี้ดูคลิปตัวเองอยู่นะทุกคน
อืม
ว่าจะถ่ายติดไหม
ระดับนี้ไม่ต้องเบาหรอก เจออะไรก็กรี๊ดแค่นั้นเอง อยู่ไหนวะ
ยังไงวะจะเจอบอกวะ
ก็บอกนะว่าเจออะไรก็กรี๊ด
ก็บอกนะว่าเจออะไรก็กรี๊ดก็กรี๊ดเลยนะ
กรี๊ดเลยนะ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะอุ้ย อะไรหึงหึงอุ้ยตกใจหน้า
<laughs> ตกใจหน้า
ใจหน้าเลยถ่ายหน้าเลย
ตกใจหน้า
ต้องเราต้องมีตั้งฉายาแล้วล่ะ
เราต้องมีตั้งฉายาแล้ว พี่โจ๊กเป็นไง
พี่โจเห็ดแมส
ไม่รู้จะเจอจะเห็นผีหรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามันมันเหมือนกับตอนที่เจอผีอ่ะมันเหมือนกับนั่นไง
คืออะไรพี่โจ๊กเป็นแก๊ส
มาตัดตัดตัด
ตัดตรงนี้จริงๆด้วยแต่ยังได้ตังค์อยู่นะ สามสิบสามบาท
มีคนดู
ยอดวิว
มีคนดูด้วยนะมีคนคอมเมนต์ด้วย
คอมเมนต์ด้วย
สองร้อยสิบแปดคน ยอด
ไปไหมไปไหม
ยอดวิว
ไปไหนไปไหน
ไปไป <laughs> ได้เวลาแล้วทุกคน เอ้าเรากล้องคือหายไปเลยเหรอ
ขอ go to bed แป๊บ
ผมขอดูกล้องก่อนนะเอ้ยกล้องหายเลยเหรอ อ้าว มันช็อปปิดอะต้องนอนก่อนหรือเปล่า
อืมต้องนอนต้องนอน
โอ้เดือดเลยทุกคนเมื่อกี้
ฉันนอน ฉันนอนอยู่ฉันนอนอยู่ฉันนอนอยู่
ว่าอ๋อนี่ไง
ข้างบนข้างชั้น
ข้างบนห้องชั้น
เกลียดท่านอนตัวเอง
เขียนท่านอนตัวเอง
นอนสบายเลยขอนอนด้วยคน เงียบ โอ้ทุกคน
เช้า
อาจจะมีเสียงกรีดเล็กน้อยนะครับ
เช้า
เช้าละ
หนึ่งวันผ่านไป
หนึ่งวันผ่านไป
ไวเหมือนโกหกไวเหมือนโกหก
<laughs> ไวจริงๆ เฮ้ยนี่ไง กล้องมาแล้วอ่ะโอเคเราจะไม่ถ่ายเล่นแล้ว อ่ะเก็บไว้เลย
เสียง เสียงเสียง
ไม่รู้ตังมันไปอยู่ไหนเนี่ย
แสงสว่าง
แสงสว่างอ๋อ
อ๋อ นี่ไง มีอยู่สามสิบสามบาท ซื้ออะไรไม่ได้เลย เฮ้ย ซื้อไฟแช็กได้อยู่
เรียบร้อย
เอ้า ตังแชร์กันด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรมา โอ้ โดรนมา เงา
เคอรี่มาส่ง
ตรง หนึ่งอัน เอามาเอามาเอา แต่เราไปดูกันต่อแล้วคุณล็อกไป ทีนี้เราจะต้องถ่ายติดผีให้ได้ ไป let's go อาเชิบมาเร็ว กดชิปวิ่งมา โอเค ปิดเลย เปิด ไป ได้เวลาไปต่อ เกลียดเสียงมันอะ เสียงมันแบบระทึกมาก มาละ เอ๊ะ
โชคดีนะ
โชคดีนะ
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
โอเค ได้เลย โอ้โห เราต้องถ่ายติดไอ้ monster ตัวนั้นให้ได้ ถือกล้องไว้เลย ผมจะยังไม่ถ่ายนะทุกคน เอาให้เจอตัวก่อน ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เราต้อง roleplay เป็นรายการผีสิ
อะไรครับอ้วนกดอะไรไม่ได้ยินอ้วนพูดเลย
roleplay เป็นรายการผี
โรเพเป็นรายการผีสิ
จัดไปนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึง อ่า อาคารร้างแล้วนะครับ ไปคุณล็อกลุย นำหน้าไปเลย
ทำไมให้ฉันร้องไห้ก่อน
ทำไมให้ฉันร้องไห้ก่อน
ไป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 ลุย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 เฮ้ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ไอ้นี่ลงไปดิล็อก ลงไป
คาเมล่าแมนมาข้างหน้าดีกว่า
ไปเลย ลงลงไปเลย เออ
ครับ
ข้างบนมีตัวอะไรวะ
เฮ้ยมีรอยแมงมุมอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมีรอย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ ตอนนี้เราเหมือนเจอรอยนะครับ มันเป็นรอยมนุษย์นะทุกคน รอยผีอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราก็มาจากข้างในแล้ว อุ้ย อะไรอะ ชิบหาย เปิดทำไม
โอ๊ย
วะ
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่แบตแบตหมด
เฮ้ย มันเปิดอะ คุณล็อกไปดิ คุณล็อกน่ะไปที่ประตูน่ะ ข้างหน้า
ขยับมาดิ
คุณล็อกไปข้างหน้าดิน่ะ ไปเองก็ได้วะ หายละ
ไปไปดิ
ไปไปดิ
เฮ้ย โอ้โอ้เหมือนเจอตัวอะไร หายเลย ว้าเฮ้ยเจอแล้วไปเร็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 วไปเอาแล้วไปเอาแล้วไปเอาแล้ว ทางไหน ทิปหายทางไหนคือทางออกเนี่ย
เอาหลง
ชิบหายแล้ว
ไปเร็ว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 
ไปไหนอะ
ไหนไม่รู้
อยู่ไหน ชิบหายแล้ว
ข้างหลังเราหรือเปล่าประตู
ใจเย็น ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
หลงอ่ะ
ใจเย็น
มัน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  มันมาแล้วโอ้ยข้างหลังก็มา
เจ็บก็พูดไม่ได้ยินโอ้โห มันน่าจะเป็นคนดีนะ มันน่าจะเป็นคนดีใช่ไหม ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ทางออกอยู่ไหนเชื่อเจอทางออกแล้วคุณลองเจอกันไปแล้ว
อ้าว
ไปแล้วเจอกัน เฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> คุณลอง ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไปดีกว่า ไปดีกว่า ได้ footage แล้วทุกคน ตอนนี้เราได้เวลา let's go กลับบ้านแล้วทุกคน เฮ้
ฉันหลงทาง
ภารกิจ โอ้โหไอ้เชี่ยมันเดินตามมาด้วย โอ้ต้องทำเพื่อทีม ต้องทำเพื่อทีม ต้องทำเพื่อทีมเราต้องทำเพื่อทีม ต้องทำเพื่อทีมเราต้องทำเพื่อทีม โอ้ดูดิ มันคืออะไรแมลงสาบแมนเหรอ
ว้าย
โอ้ชิบหาย ขอปิดก่อนนะ
ว้าย
โอ้ยแมลงสาบแมนมาทุกคนโอ้ เอาละตอนนี้ต้องรอคุณล็อกมาก่อนนะครับคุณล็อกไปมั่วแล้ว <laughs> คุณล็อกไปมั่วแล้ว
Where the hell am I?
เราจะไปเลยไหมทุกคนเราจะทิ้งไหม เราจะไปเลยไหม
Please ไปไหนวะ
ไงคุณล็อกให้ผมรอไหมหรือ
รอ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 ปิดประตูรอเลย เออ
อ่ะนะทุกคนตอนนี้เหมือนคุณล็อกจะเจอทางออกแล้วนะครับตอนนี้เรารอกันนะ มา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  เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว คุณล็อกอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่มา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 เข้ามาเข้ามา มาเร็วมาเร็วเข้ามาเข้ามา
กำลังไปกำลังไป
เข้ามาดิเดินเอียงทำไมเดินเข้ามา
แล้วนึง
เดินเร็ว โอ้แล้วลีลาจังเลยเร็วผีมันจะมาเนี่ย ปิดชึบ เรียบร้อยโอ้โหรอด ไปทุกคน ใจจะวาย ตอนแรกนึกว่าคนล็อกจะตายซะแล้ว ยังจะรอดมาได้นะ ทุกคนเราเอากล้องมา ส่ง เข้านี่เลยกล่อง ชึบ ชึบชึบชึบ
เมื่อกี้
แล้วก็
มันน่าจะเหนื่อยเลยเดินช้า
ดู โอ้ยโอ้ยโดนทับอีกแล้วโอ้ ทับอีกแล้วโอ้ย แผ่นซีดี ไป let's go อัปโหลด
คลิปอัพโหลดอัพโหลด
โหลดเลยโหลดเลย ตึ๊บ
โอ้ตอนนี้เรา
นี่ไง
เจอ
ตัวคลิปเลยยอดวิวหนึ่งวิว
รอย เป็นรอยมนุษย์นะ
เจอร่องรอยมนุษย์เลยนะเว้ย ไม่กลัวกันเหรอวะ
รอยขี้อะไรสักอย่าง ตอนนี้เราก็มาถึงข้างในแล้ว
ลงไปเรื่อยด้วย
เฮ้ย อะไรอ่ะ ชิบหาย เปิดทำไม วะเฮ้ย
สามสิบวิวแล้วทุกคนตอนนี้
เฮ้ยมันเปิดอ่ะ คุณล็อกไปดิ
เกลียดเสียงตัวเอง
คุณล็อกน่ะไปดิประตูน่ะข้างหน้า ล็อกไปข้างหน้าดิน่ะ
ไม่มีใครคอมเมนต์เลยทุกคน
ไปเองก็ได้วะ หาละ
อืม เข้าไปแล้วเจอเลยอ่ะ
ไง
เจออะไรไหม โหยอดวิวน้อยมากอ่ะ
โอ้โอ้เหมือนเจอตัวอะไร ตายเลยว้าเฮ้ยเจอแล้วไปเร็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 วไปเอาแล้วไปเอาแล้วไปเอาแล้ว
ร้อยวิวทุกคน
ทางไหน
ทำไมไอคลิปแรกมันได้เยอะกว่าวะ
ชิบหายทางไหนคือทางออกเนี่ย ชิบหายแล้วไปไหนอะ
หรือตัวนี้มันไม่ทำร้ายเราวะ
อยู่ไหน
ไอ้แมลงสาบแมนเพราะเท่าที่ดูมัน
หายแล้ว
มันไม่ไอ้นี่นะ
ใจเย็น ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
คุณหญิงตัวเอง
เจ็บกู
ได้ร้อยสิบเก้าวิวอะไรวะ ไอคลิปที่แล้วแม่งห่วยกว่านี้เสือกได้ตังค์เยอะกว่านี้ <laughs> เสือกได้ตั้งสองร้อยวิว save วิดีโอเลย นี่โอเคทุกคนน่าจะ มีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Content Warning นะ <laughs> ก็ถือว่าตื่นเต้นใช้ได้เลยนะครับภาพเกมก็ น่ากลัวอยู่นะส่วนมากมันจะเป็นพวก monster อะไรแบบนี้นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมี monster อ่าที่ตีเราแล้วก็ทั้งไม่ตีเรานะอันนี้คือคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าที่ไป มาล่าสุดอะไอ้แมลงแมลงสาบแมนเมื่อกี้ก็คือมันมันไม่ตีเรานะมันแค่เดินตามนะครับ ผมก็เลยไม่ชัวร์ว่ามันมันมันจะตีเราหรือเปล่านะทุกคนโอเคสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน ยังไงก็ ฝาก part หน้าด้วยนะครับถ้ามีนะ <laughs> เพราะว่ากลัวเหลือเกิน โอเคครับทุกคนเจอกันครับผมสวัสดีครับ